สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนจ้า มื้อนี้อีหล่าพามาอีกแล้ว พามากินอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้อีหล่าพามากินแนวกินบ้านๆเฮานี่ละจ้า บ่มีอิหยังมากมายจ้าพี่น้องจ้า แกกินกันง่ายๆนี่เนาะ กินข้าวกับแจ่วมื้อนี้ <laughs> นำเสนอจ้า เขียดทอดจ้า เขียดทอดนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ทอดแมงสดิ้งจ้า แล้วก็ อิหยังนะ เห็ดเผาะ <laughs> ยังลืมชื่ออยู่ สิกินปานใดก็ได้ เห็ดเผาะจ้า เห็ดเผาะ แล้วก็ผักของเฮากับมื้อนี้ ผักเครื่องเคียงเฮาก็มีผักกระโดนจ้ะพี่น้องจ๋า ผักกระโดนจ้ะ แล้วก็ผักกาดลุยจ้ะ ผักกาดขาวบ้านเฮานี่แหละเนาะ จั่งใดก่อนกินก็ขอฝากเพจแหน่เด้อจ้า ฝากเพจของอีหล่าแหน่เด้อจ้า ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้อีหล่านำแหน่จ้า มื้อนี้อีหล่าก็พามากินของบ้านๆง่ายๆ กินข้าวกับแจ่วนี่แหละจ้าเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ไปเบิ่งเลยจ้ะ มื้อนี้อีหล่าได้ข้าวมาพร้อม <laughs> ข้าวติ๊บบักใหญ่หนึ่งพี่น้องจ๋า มากินนำอีหล่าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้พากินข้าวเนาะจ้ะ <laughs> พากินข้าว เขียดทอดจ้ะ แจ่วเนาะจ้ะ แจ่วพริกผง เห็ดเผาะ เห็ดเผาะนึ่งเนาะจ้ะ ทอดแมงสดิ้ง กินข้าวกับแจ่วก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เขียดทอด <laughs> แซ่บพี่น้อง กินข้าวเหนียวให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ข้าวติดมือ <laughs> ยอดผักกระโดนงามๆเลย อ่อนๆเลย ยอดผักกระโดนเฮา แมงสดิ้ง มันจ้ะ แซ่บ เห็ดเผาะอ่อนๆเลยจ้ะพี่น้อง นั่นน้อยๆ แซ่บ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะ ผักกระโดนกับปงยอดใหม่ งาม ข้าวก็ติดมือดีดี สิซดแมงสะดิ้งให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง มันโตน้อยหลาย มันหยุมกินยาก ซดเอา แล้วน่ะกินคำใหญ่ ยอดผักกระโดน งามงาม อ่อนดีดีพี่น้อง เห็ดเผาะนี่ ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดอยากให้มันได้กินโดนๆ เฮาก็นึ่งเนาะจ้ะ นึ่งแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เนาะ แช่แข็งไว้เลยจ้ะ ได้กินโดนจ้ะ เอามากินยามใดก็แซ่บคือเก่า แซ่บ แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับแจ่วก็แซ่บคือเก่าจ้ะ ข้าวก็ติดมือดีดี <laughs> บ่จำเป็นต้องกินอาหารหรูหราเนาะจ้ะเนาะ กินอาหารบ้านๆ เฮานี่ก็แซ่บคือกัน เห็นข้าวเหนียว ให้พี่น้องเบิ่งมันติดมือ ข้าวอีหล่าสิเบิดติ๊บแล้ว กินไปกินมา เริ่มอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวก็สิเบิดติ๊บ แต่ความแซ่บยังบ่หาย แมงสดิ้งกับไข่กับมันดีดี ตัวมันน้อยหลาย มันหยุมบ่ติดมือ นั่งกินทั้งมันพี่น้อง แฮ่งกินแฮ่งมันแฮ่งแซ่บจ้ะ กะคลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กะกินให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งกะพอสมควรแล้วเนาะจ้ะเนาะ กะจั่งใดก็ฝากเพจแหน่เด้อจ้ะเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้อีหล่าแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้อีหล่าได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะจ๊ะ กะมื้อนี้กะพอส่ำนี้ก่อน อิ่มแล้ว <laughs> ข้าวเบิดติ๊บแล้ว <laughs> กะจั่งใดกะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย